นี่มันก็ จะหลุดออกมาเลยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนทำสไลม์จากแชมพูนะคะ มีคนขอให้ทำสไลม์โนกาวมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะพยายามทยอยทำสลับกับคลิปอื่นๆนะคะ ก็ เป็นแชมพู แพนทีนสีใสนะคะ แล้วก็ แชมพูนิวโทรจีน่า อันนี้เป็นสำหรับพวกแบบ <laughs> สิวนะคะที่หลังอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไอตัว สบู่อันเนี้ยมันก็จะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ก็บีบออกมาปริมาณเท่าๆกันนะคะ ให้ดูมันเป็นเหมือนเนื้อเยลลี่เลยนะคะ ต่อไปก็ใส่ แพนทีนนะคะ อุ๊ย มีน้ำ ประมาณนั้นนะคะ คือตัวแพนทีนนี่มันจะหนืดแล้วตัวนี้จะเป็นแบบดึงๆเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าผสมกันมันก็จะดีเนาะ ก็ใช้ลายขน นี่นะคะ ก็เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่เกลือด้วยนะ นี่นะคะ เกลือธรรมดาเลยเนาะ ใส่นิดเดียวนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าใครจะอยากลองทำแบบ คลิปแรกของเรา เอ้ย คลิปที่เป็นสไลม์สีใสโนกาวก็ สามารถตากให้มันแชมพูมันแห้งนิดนึงก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยเอาไป ผสมใส่เกลือแล้วก็แช่ตู้เย็น แต่ว่าคราวนี้เราก็ รีบๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาใส่ ตู้เย็นประมาณ อ่า สิบกว่านาที ยี่สิบ ยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันเลย คราวนี้ก็แช่ไปแล้วนะคะ นี่มันก็ จะหลุดออกมาเลยเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากได้แบบที่แบบมันบีบได้แนะนำให้ลองสูตรสไลม์แป้งข้าวโพดของเรานะคะ ค่ะแล้วก็จะพยายามลงคลิปสไลม์มากขึ้นนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย